เอาละนี่จังหวะสาธุเด้อข้าขอนบน้อมนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจเป็นผู้ที่มารับรองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วขอให้ยินอยู่ป่าผู้ลิงเยี่ยมพอลุง ขอให้คุณโนเจ้าผู้ว่าผู้สอนสั่งขอให้มาเรียมตั้งละเต้าขาผู้ลำให้นำทางข้าวอะไรตำยำพาสาธุเด้อขอให้รักบัดเจ้าผู้ลิงเยี่ยมพอมอสมองของข้าที่ไม่ออกไปอะไรเดินเมื่อเล่มแม่เมื่อที่แม่นักผู้ใดอยู่เรียนรู้สาทุกเดินลำอยู่บัดก็อย่าให้เป็นกรรมลำในทับก็อย่าให้เป็นมาไปมาองค์ข้าพเจ้าอะไรใส่ซองลาสะเดคุณเลยให้สมองผู้ข้าพเจ้าเทียบเทียมให้ได้ยินแม่ลำข้าพเจ้าลำนาแก้วสาธุเด้อขอจิตขอบนอนหอมตัวที่รักขอให้บังทิ้งมาแล้วผมว่าทำทับเตรียมมามาเทียบผู้ข้าพเจ้าเหี่ยวไก่ขอให้อะไรกระสมรังใจป้องขอให้อะไรกระสมรังใจป้องมาสมองการไล่พระเรือมาประตูจุดยาได้ยังขอไว้ในละจังดังเรียกเดินเพียงไปกาได้ไว้อยู่บ่ถอยทั้งหัวจินอย่ายันนอนปะต่อยทำพื้นพุ่มให้เริ่มโพลามาสุขบอนเข้าบูที่มาลำลองสมองของข้าเพื่อไปบาลมันเลคนเดินแม่ผู้ใดอะไรดังไปผู้ผู้พระองค์มองบ้านนำเด่นละผู้อะไรผู้อะไรรำเด่นละผู้อะไรแท่งทางไก่โหนั้นเด้อละจะถึงถูกใจแรงข้าพลำลองมาคุณทำจะผู้เทียมกันกายาได้ห่างโหยมาเรียมตังข้าตัวขาผู้ลำ อันผู้สาวจุ่มพุนคือไปนั่งไก่แต่ย่านผัวก็ไปจังไหนมาเลย มาพอนั่งไก่เขาว่าคนย่านผัวนี่แต่เขา นั่งจอบนั่งลี่แต่นอ เอาละเมื่อนี้เป็นบ้านเต่าผู้เอาบนบนพอคนมาซ่องแห่งผู้ติ่มคุมควงสนามคุณเดิมแม่คุณไหลมาจากนาบห้องโอโซเดชคุณของพงมาที่มาลำวันนั้นมาลำปีมันและผู้มาเสียแห่งดำน้องเดินแม่ตาพันเขามือพระองค์ไม่ต้องใส่บุญมาทางผมแม่นใดและผู้เต่าเทียนนาลีใจนี่ที่แม่ผู้สิงวันน้ำมาละ นี่ที่ไฟผู้มักมวน โอ้ยสี่แล้วมันมีกำลังใจเกิดจังน้อยบัดนี้เอาของมาลองไปที่ปานออกหัวออกห้วยแต่บัดนี้ หาบอลเขาได้แม่ ขอบคุณครับโอ้ยดีอกดีใจขอบคุณอะไรครับ เอาแม่ผูกไว้แน่นๆอย่าให้มันไหม้ไงเออผูกไว้แน่นๆครับ ขอบคุณครับ เดาเก่งๆเด้อพันว่า นั่นไม่อย่างน้อบาทเนี่ย โอ้ยหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โครงการรัฐบาล เนี่ยพอยางเลือดตกลงไปหันในงานกี่งานสองดิ โอ้ย นี่ละผู้บอกป่วยว่าไก่ผู้ก็เป็นทุกข์โศกกับเขา เอ้ยบางแล้วอย่างนี้ไปบวชสักสามปีบางนี้หอดใส่ละนอกก่อนรับบัตร เอาละตัวนี้เป็นวันเต้าผู้เอาวนคุณพอคนมาซ่อนเนี่ยโปติคุมว่าสนามคุณดื้อของคุณเนี่ยมาดังนามาห้องโมโซ่เดือดตาห้องของผมมาที่มาลำมันอะไรพ่อลำตีมันเนี่ยผู้องค์เสียวแห่งดังโลดึงเมละตาบังเอาหมูตาหอยบอกใส่รุ่นมาจากผมเป็นในเรื่องผู้ต้องเจกาลีไก่เป็นไปไปกันยังไงตรงกับผู้ไปมาถึงอะไรอยู่ที่โลกโซลังสัมโมนผสมควรเด้อที่เราสิมาเดียวฟังคำคำเด้อพวกเรามาเบอร์สาได้ เล่นโบราณแต่ไทยเราเนี่ยถ้าบ่ได้ฟังรับน้อยครับไม่ได้ฟังรับคอยสิบปีกับบ่เปิดคุณเด้อแม่จะเลิกการบอกว่าเย็นอร่อยแต่หลายน้ำผู้ละมาฟังแม่นดูผู้ให้แน่บุญหลายผมถูกใจผมถูกใจมาคุณใจเราบ่ถึงหอดคุณที่มาฟังมาได้ให้ได้มาฟังเนี่ยผู้คำถึงได้มาเปลี่ยนละผู้อยู่ได้มาผมบอกว่าเจตนาสู้คนในความผมแม่นมั่มพ่อพ่อแม่บุญตาตามาฟังสาบเถือเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวลังปีละกปีละข้ามาฟังสายได้ป่ายินดึงเมละพ่อยากเขาสารหันนาฟ้าผลทุกทุกกะละทุกมาทุกทุกกันเลยกะละพ้องกว่าอุดนั่นเดือสังเต่าตัวละพ่อได้ประสัมบัติมาสมัยหันละพ่อเจระขึ้นเรื่องคำบอกเรื่องมายาในสัมมันรับ มารับมาขอรบพวงมาจะเงินจากพวงพอดินกระสวนเป็นพอรอพอระบบดินเอาไปเรื่อยไม่ออกดินโป้ยังจะได้ลงคำของวานที่สมใจจากกะนอนะว่องจ้าประเทศยานใจพระบ้านในโลกกินทุกทุกสิ่งก็ได้บ้าไปโมทุกทุกสิ่งก็ได้บ้างไปโมให้คนนี้เรื่องเป็นคนบุคลาลำมานีผู้ใดได้ที่ละเป็นดีเป็นกษัตริย์ทายาโทของเราวันในสายหายสมัย